ก็ไปไกล
อะไร
ยาวยาวยาวหนึ่ง
เหมือนกลางจะโล่ง
เอาเคมอไม่ระเบิด
และเอล่ะพี่
แค่นะเคมาบอลระเบิดตาย
ไม่ตัวแรกไม่มีอีกตัวพี่ตั๊ด
มึงก็ยิงดิ
ของเขา
เออ L
ยกมายกมา
ตาย
ลืมซื้อซีมา
เขามีอยู่
อย่าให้ห้องไม้หลุดนะ แล้วอย่าให้กลางหลุด
กลางอ่ะพี่ตั๊ดไปเลย พี่ตั๊ดอยู่แล้วเดี๋ยวเขาไปกลางก็ได้ โอ้ กลางกลางกลางหน้ากลาง หนึ่งสองสองสอง
สามสาม หลังเอหลังเอ
มาแล้วมาเข้ามาแล้ว ตึกเดือ
ชอบปืนลอยได้
แท็กข้างหลังทะลุถึงหัวใจจึก
ต้องเอาเจอมอมาไง
ไกวอตอนนี้ไกลเลิกก่อนเด้อ เดี๋ยวจะมาอีก
แล้วทำไมไม่นอนอ่ะ
ยาวหนึ่ง
ไฟเย็นตาโฟ
ยาวเจ็บยาวเจ็บ หลังรถเจ็บแล้วสองตัวมาพี่
โยกแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ โอ้อยู่ L อยู่ L อยู่หน้าตรงประตูเข้า L ตัวหนึ่ง เอครับอยู่เอตัวนึง อยู่เอตัวนึงครับ
โอ้ L พี่ตัดมานี่ก่อน
พี่ตัดเอครับ มีเอ
Bomb has been planted.
ไม่เจ็บหรอก
นู่น
หลังเอ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ลูกโป่งไอ้เหี้ย เออ
เคาน์เตอร์แอคแท็ก
มากูขอ
เวลาหมดอีกเด้อแย่งกันกู
Bomb defused. Fused.
ฟอร์ม
Mission success. Success.
ไกลเองไกลเอง
Okay, let's go.
เอาพี่ตาแม่งมาเอง
มาเดี๋ยวเขาไปบีเอ็มพี่ไกลอยู่กลางพี่ไกลอยู่กลาง
ไอสัตว์อยู่ 84แล้วมึงจะย้ายทำไมเนี่ย ขึ้นไปพี่ตัด
เออก็มันมาแล้วพี่กายก็บอกเขาดิ
ใส่ไว้ตรงไหนเนี่ย เข้าไปคุมด้านในเลยเดี๋ยวกายจะชิบหายครับคุมตรงเนี้ย
พี่กีฬากุลาปะปายาเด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 
ยาวยาวเช็คยัง หลังเอแตกหนึ่ง
อุ้ยยาวหนึ่งยาวหนึ่งออกซิเดียน
เอ สาหัสแบบตัวเนี้ย
เจ็บแล้วกู การเจ็บแล้วการเจ็บแล้วตัวนี้อยู่ยาว
เอาไม้ไม้ไม้พี่กายเร็วเร็วไม้ไม้ไม้ มาแล้วมาแล้วมันโผล่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วห้องเขียววัดเลยวัดเลย อย่ามุมเสียเปรียบอยู่หลังกล่องดีกว่า
จะเจ็บหน้าเลย เย็นตาโฟ วันตาซี่ ไปเล่นไป โอ้โห
อย่าเอามุมที่เสียเปรียบเออเอามุมหลังกล่องนะ
โอ้โอ้โอ้
ในหัวเนี่ย
เหลือ7ครับจังหวะนี้
เอ้าแล้วจะเบรกทำไมอ่ะ
เหลือ 93
โอ้ไรว่าวใส่เก็บตั้งเยอะ
All right, let's move out.
<laughs>
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไก่เอง เอาโยกไปดิ
เอ้า ดูแล้วแต่เขาก็นั่นแหละนะ <laughs> นะนั่นแหละนะ อุ๊ยเท้าใครอ่ะ
ไม่หลังเอหลัง
หลังเอหลังเอ
อ่ะแล้วถังหายไปไหนวะน่ะใครยิงถังวะ
หลังเอหลังเอ
ยาวยาวไกลยิงแล้ว
โอ้หลังเองหลังไอ้ถังเขียวน่ะตรงกลางน่ะตรงกลาง กลางตรงถังเขียวอะข้างหลังอะ
หลังเอหลังเอสองหลังเอสอง
โยกมา
กลางเนี่ยกลางเรียกตัว โอ้โหเกือบโดนลูกโป่ง
ลูกกระสุนหมด บอกด้วยดิ
เฮ้ยไม่มีใครมาดูบีแล้ว
แต่คุม L อยู่ไง
มึงดูคุมแอลมึงไปทะลึกเลยที่ไหน
ยาวยาวเคลียร์
โอ้เมื่อกี้มันอยู่หลังเอหมดเลยอ่ะโอ้เมื่อกี้เกือบตาย
บีบเลย
Blue team win.